สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้า วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2530 นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพระยอดนิยมยุคกลางนะครับของวัดช้างให้ เป็นเขาเรียกว่าตัว top top เลยนะครับผม เป็นพระ top top ยุคกลางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านเอกสารให้ฟังสักนิดนึงนะครับผมเพื่อประกอบคลิปนะครับจะได้รู้รายละเอียดพระรุ่นนี้เยอะๆนะครับผม รูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้าปีพ.ศ. 2530 พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อนวโลหะ จำนวนสร้างทั้งหมดนะครับ 2,530 องค์ เท่ากับปีพ.ศ.นะครับผมก็คือปี 30 นะครับ นี่ที่หน้ากล่อง หลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้าพิธีปลุกเสกวัดช้างให้ 22 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2530 สร้างเท่าจำนวนปีพ.ศ.นะครับ ก็นะครับเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ5รอบหรือ60ปีในปีพ.ศ. 2530 และเพื่อเป็นการ หาทุนบูรณะซ่อมแซมวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อทวด และอุโบสถของวัดพุทธาธิวาสที่ชำรุดทรุดโทรม ในการนี้ท่านสวัสดิ์โชติพานิช ได้ทำการ หล่อพระบูชาหลวงพ่อทวดด้วยเนื้อทองคำหนัก บริสุทธิ์นะครับหน้าตัก3 นิ้วครึ่ง ขึ้นเพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล จึงเป็นที่มาของชื่อรุ่นทูลเกล้า ใต้ฐานจึงตอกโค้ดร9.5 ทุกองค์ หลวงพ่อทวดรุ่นนี้ จัดเป็นของนิยมมากของสายนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดจองถึงขนาดต้องซื้อขายใบจองกันเลยทีเดียวด้วยมีรูปแบบสวยงามชนวนมวลสารดีเจตนาบริสุทธิ์ สร้างน้อยหายากสร้างโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิชอดีตประธานศาลฎีกา แล้วก็มีรูปแบบที่ สวยงามนะครับ และเป็นนะครับท่านสวัสดิ์เนี่ยได้สร้างรุ่นนี้ใช่ไหมครับ สร้างทูลเกล้าปี 30 และเป็นนะครับผู้ที่สร้างหลวงพ่อทวดเบตงเลขใต้ฐานรุ่นแรกปีพ.ศ. 2505 นะครับ โดยนะครับ รุ่นนี้นะครับผม ในวาระแรก ท่านสวัสดิ์โชติพานิชได้ดำเนินการ หลอมแผ่นพระนะครับ แผ่นยัน และโลหะชนวนต่างๆที่วัดบวรนิเวศนะครับ และ ในการนี้นะครับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับเป็นประธานในพิธีหล่อพระรุ่นนี้ หล่อวัดบวรนะครับถือว่าสุดยอดนะครับพระสังฆราชเป็นประธานในพิธี วาระที่2นะครับ ได้นำ นะครับพระรูปหล่อนี้ไปบรรจุผงว่านเก่าปี2497ที่ใต้ฐานนะครับ โดยนะครับผู้ที่บรรจุนะครับแล้วก็ปลุกเสกเนี่ยก็คือหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอ มวลสารเก่านะครับที่เป็นของปี97นี้นะครับท่านสวัสดิ์โชติพานิช ได้เก็บรักษาไว้ตั้งแต่สมัยอาจารย์ทิมวัดช้างให้ นะครับ ก็คือมวลสารชัดเจนนะครับแล้ววาระที่3นะครับจึงได้นำมาปลุกเสกที่วัดช้างให้ โดยมีนะครับพระคณาจารย์ทั้งหมด9รูปนะครับผมร่วมพิธีปลุกเสกมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาว เป็นนะครับประธานในพิธีปลุกเสกนะครับผมเป็นเจ้าพิธีนะครับที่วัดช้างให้อาจารย์นองนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นของที่นิยมนะครับเมื่อกี้ก็สรุป เมื่อกี้อ่านไปยาวเลยใช่ไหมครับผมอันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือพระรูปหล่อองค์นี้นะครับ สร้างโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิช แล้วก็หล่อวาระแรกที่วัดบวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีปลุกเสกองค์นี้สวยจี๊ดจ๊าดนะครับ สวยนะครับผมองค์นี้สวยจริง อีกหนึ่งองค์เลย พระนี่ผิว แก่นาคด้วยนะครับผิวพรรณเนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานนะครับมีกล่องเดิมเห็นไหมครับ กระแสขึ้นดีมากนะครับหล่อวัดบวร อุดผง97โดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับ เราก็มาปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยท่านอาจารย์นองวาระที่3นะครับผม สร้าง 2,530 องค์นะครับ ดูขนาดขององค์พระนะครับ เทียบกับเตารีดปี39พิมพ์ใหญ่ นี่ผมก็มีเก็บของผมอยู่นะครับเล่นสายนี้ต้องมีเลยนะครับเพราะว่าเป็นรูปหล่อที่พิธีดีเนื้อหามวลสารดีนะครับ แล้วก็เจตนานะครับการสร้างดีด้วยนะครับผม นำไปบูรณะศาสนสถานนะครับ องค์นี้เนี่ยถ้าเช่าไปแล้วอยากฝากเลี่ยมได้นะครับไม่ใช่ปัญหา <coughs> สวยปี๊ดนะครับองค์นี้สวยปี๊ด เป็นพระหล่อนะครับ แล้วเนี่ยหล่อเสร็จปุ๊บ ได้นะครับเจาะรู นะครับ เมื่อเจาะรูเสร็จบรรจุ ผงว่านเก่าปี97ไว้ด้านในนะครับ โดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอ มีการต่อโค้ดรอ 9.5 นะครับ มีนัยยะนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระชนมายุครบ5รอบก็คือ60พรรษานั่นเองนะครับผม <coughs> ดูที่หน้าพระนะครับจี๊ด สวยปี๊ดสวยจริงนะครับ สังคติจีวรเนี่ยผิว หล่อได้ตึงมากนะครับ บัวเต็ม พระรุ่นนี้นะครับด้านหน้า หล่อเนี่ยสวยไล่ๆกันนะครับแต่ว่ามาวัดกันที่ด้านหลังนะครับ ในรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยส่วนมากจะหล่อแล้วผิวจะก่อนๆนะครับผมไม่คมนะครับ องค์นี้ด้านหลังคมด้วยนะครับผม หลายๆองค์นะครับเกินครึ่งนะครับหล่อมาแล้วจะไม่คม แล้วดูผิวเขานะครับ ดูกระแสโลหะนะครับ นี่พระนอนกล่องแบบผิวเทพๆนะครับผม องค์นี้สวยจริงนะครับ ด้านข้าง หล่อสูตรวัดบวรวัดสุทัศน์นะครับแบบว่า หล่อสูตรวัดกรุงเทพเนี่ยคือสุดจริงนะครับ ดูหน้านะครับ หูตากระพริบนะครับผม อย่างที่บอกนะครับวัดกันที่ด้านหลังนะครับผมอันนี้คม คมมากนะครับ แล้วก็สร้าง 2,530 องค์ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ย ก็ถ้าอุดเป็นนวะ แบบนี้นะครับจะสร้าง 2,500 องค์ถ้าอุดเป็นทองคำนะครับ จะ อีก30องค์นะครับเป็นกรรมการนะครับผม มีอุดนวะอุดทองคำอุดทองคำเนี่ยผมเจออยู่นะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เช่านะครับผมอุดทองคำสร้าง30องค์เท่านั้น มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ พาหน้าเก็บมากนะครับรุ่นนี้ ปิดปาร์ตนะครับองค์นี้ปิดปาร์ตจริง ของมันต้องมีนะครับรุ่นนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่า เก็บไปเนี่ยอนาคตไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ ผิวแดงนะครับแก่นาคเลย ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้นะครับ ผมนะครับเปิดราคาไว้ที่ 40,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ ผมอยู่แถวศาลายาพุทธมณฑลนะครับ นัดรับส่งพระได้นะครับหรือว่าพี่ท่านใดที่อยู่ไกลนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับผม จัดส่งใส่กล่องกันกระแทกกันน้ำนะครับอย่างดีเรียบร้อยแน่นอนนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีก มากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ